ฮ่าฮ่าฮ่าโหลาครับไล่นะอย่างงี้ครับอ่านี่ Enso นะฮัลโหล Má thì phân nói Có bot kill nói Hột kênh Ây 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 mà chào bộ Ô hồ mê cao bộ mà ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eco Gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น e n โ o SO ในตำแหน่ง Jungle นะทุกคนมาครับไอเทมรวมพลังแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นเลยนะมา Enzo SO Jungle เนี่ทุกคนเกมนี้คือมันหลุดแบนแล้วผมไม่อยากปล่อยนะครับแพทนี้บอกเลยว่า e n โ o ถ้าควงโซ่โดนนี่อันตรายมากนะมามาดูข้างในตัวเกมดีกว่าครับทุก uh. คนถ้าผม กาพูดเลยว่าไม่แพ้เกมดูจากการดับตัวเนี่ยผมมองว่ายัางไงเราก็เล็นง่ายนะต้อมเล่นมังกรของเราถูกโจมตีรวบตัวไว้ชิวไว้ชิวถอยก่อนเอ้ยข้างล่างกดยับเลย โอ้โหผมไม่เห็นแท็บนะผมเปิดตำแหน่งมาละจบทีคอยกิวด์ไม่มีดาเมจนะผมยังไม่กล้าเล่นว่ะ Slayer has appeared. I a Get my side. Everyone shall assist in thine execution. So, First ally has been defeated. สยสวยครับลงมาไฟเปลี่ยนทั้งหมดโจมตีโจ,จออมตีออ

mười phá hoài nữa Fadula bum do it Fadula bum do đã không đâu không đâu đi Everyone xong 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 สี่นาที่นะมันจะนายบานหรือเปล่าสักครึ่งหลอดก็ยังดียวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์คริปกำลังถูกส่งออกไปยังวะเชี่ยววายเชี่ยวเฮ้ยที่มาหรอก One shall assist right. in thine execution. You have been defeated. double kill. One shall assist right, your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower execution. Witness this, execution. Witness this, double kill. And so look bad. Don't light. Everyone shall assist in thine execution. Witness <laughs> this. <Okay, laughs> okay, of the light uh. shall be shall assist in thine execution. An ally, oh, oh. thine... An ally has been defeated. maracho Everyone shall assist in thine... An ally has been defeated. One shall assist in thy next. Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Whoa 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 whoa! โลานับไหลนะอย่างนี้ถูกโจมตีวชิว t เฮ้ยบ้านผม ผมไม่มียาเลยเพื่อนโอแบบเคง่าจะได้อยู่นะผมกลับบ้านดีกว่าราอด้วยรอด้วยรอด้วยโดนล็อกสองเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนะขึ้นเข้าไฟกับเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีตัวทำดาเมจเล้วนะเา ้สายหลุดโอ้โหสาโฟเกนมาแล้ววะที่สายหลุดว nice so ่ะอยาอย่ายาอยายอตีบ hey, mm ้านดิฮัลโหลมานี่เอนโซนะฮัลโหล

โอ้โหเมก้าผมอมาหรอโอ้โหเพื่อนโอเคเจบไม่กล้าผมอะไรครับนี่คือแบบเพื่อนควรให้ผมอะโอเคครับสิ l e g e แลนเ y เดรี แน่นอนนะไอ,อเกมนี้คอรสคิวอะ <ows> โอเคครับสกอร์รวม28ต่อ4นะทุกคนสกอร์เรา13 1 4หนึ่งนะทุกคนไอเทมก็เกือบฟูนะ ด้าเมจทำไปทั้งหมด32เปอร์เลยนะแล้วก็ทีมไฟท์60เปอร์แล้วก็รับด้าเมต18เปอร์นะทุกคนก็ถือว่าไม่แย่นะภายใน9นาทีนะทุกคนก็ถือว่าเกมนี้จบเร็วนะถือว่าได้เล่นอยู่โอเคครับสำหรับเอนโชเนี่ยผมบอกเลยว่าแพทนี้ต้องยกให้เขาเนะเรื่องพร,ร้อมโกงนี้ไม่ว่าจะเล่นป่าก,ก็เก่งนะยิ่งแบบถ้าให้โกงเลยคือแบบโรมิ่งนี่บอกเลยว่า ทั้งอึดทั้งทําจงหวหเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าเอนโซตอบโจท์มากๆนะทุกคนแผดดีนะโอเคกับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเอนโซของผมนะทุกนะคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ like, กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทําคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสําหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ